Morning morning เพื่อนไปเลยวันนี้สีเหลืองใช่ไหมวันนี้สีเหลืองวันจันทร์เนาะวันจันทร์สดใสไปเลยไปละ ออกกำลังกายกับ Vivi นะคะ เราต้องมีวินัยในการออกกำลังกายเกียรติอยากสุขภาพแข็งแรงมาเลย ฟังเพลงบ่ ฟังเพลงบ่าวนุกับน้องอสูรฟ้านะคะ วันนี้สีเหลืองนะ วันนี้สีเหลือง วันนี้ วันนั้นได้เอว วันนี้มีคนบอกว่า อยากได้แขนเรียวขาเรียวอะซานอ้าวโอเคไปเลยแขนเรียวขาเรียวนะคะ แขนเรียวขาเรียวก็ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นนะคะแล้วก็หมุนยกขึ้น อันนี้สำหรับคนที่ทำงานหนักๆในร้านอาหารนะคะบางที เดินทั้งวันใช่ไหมคะ ของ Vivi ก็เริ่มเป็นแต่เราก็มาทำ therapy แล้วก็มาบำบัดด้วยวิธียกขาค่ะ เพราะว่าเราอายุเยอะ กราบให้ฟังเพลงไปด้วยให้องค์ปู่ ชีวิตเมืองนอกนี่มันก็ต้องให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะไม่ใช่ว่า ต่อสู้กับความหนาวความหนาวเย็น ปู่นำพา เมืองนอกเราหนาว อากาศหนาวแล้วก็ เราต้องเตรียมพร้อมสุขภาพเรา ปาลิจิต ไปกราบมาแล้วค่ะองค์ปู่ แขนเมื่อกี้ยกขาใช่ไหมคะยก ถ้าใครไม่ ทำงานหนักๆจากร้านอาหารก็ต้องยกขาขึ้นข้างบนนะคะ ใครอยากแขนเรียวขาเรียว สาธุ ปู่ลูกหลานองค์ปู่ นะคะอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด สุขภาพก็คือ เราถูกเหมือนเราถูกลอตโต้ในชีวิตนั่นเลยค่ะลอตเตอรี่ในชีวิตก็คือสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรง อันสุขภาพดีกินเขาก็ป้นกระแสบ ใช่ นะคะแขนเมื่อกี้แขนเรียวขาเรียวสะบัดออกไปแล้ว เอาเพ่งคอยไปยังไงล่ะปะเนี่ย ฟังแล้วมันกินใจนะคะก็เพลง เมื่อเมื่อกี้นี่น้องน้องบ่าวนุ ต่อด้วยน้องอสูรฟ้าเลยค่ะฟังยังไงก็ ยังซึ้งใจนะคะน้ำตาไหลฟังยังไงก็ ต่อไปน้องอสูรฟ้าแล้ว ลูกหลานองค์ปู่ต้องแข็งแรงแข็งแรงทางใจ แข็งแรงทางกาย เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะใครยก เวลายกแขนยกขาให้ให้นับหนึ่งถึงสิบถึงยี่สิบก็ได้นะคะ เพราะว่า ขาเรา บางคนรีดขาบางคนยกขึ้นขึ้นสูงๆแล้วรีด รีดขาค่ะอย่าแข็ง เอา ตรงนี้ถ้ามีตรงที่มีไขมัน ต้นขา อย่างเงี้ยเอามือจับแล้วก็รีดลงไปเลยค่ะ รีดลงไปเลยโอ้ จะรู้สึกเส้นเลือดขอดก็จะสบายขานะคะ แก่แล้วก็อยากขาสวยวะซานแมนละเนาะทำไปเลยค่ะ ไป ทั้งสองคนก็เสียงดีทั้งสองคน เสียงดีน้องอสูรฟ้าแล้วน้องบ่าวนุเสียงคนละแบบ มาเลยมา รีดไขมันออกกับวีวินี่เอามือสองมืออย่างนี้ประกบขาเรา ใครไม่อยากต้นขาใหญ่รีดลงไปเลยค่ะ ฟังเพลงองค์ปู่วอนปู่ปริจิตนี่มันมีพลัง อุตส่าห์ดันด้นไปใช่ไหมคะ ก็ เราได้ไม่เยอะแต่ว่า <laughs> ขี้มูกออกแล้ววีวิขี้มูกออกแล้ว บารมี เรา ถ้าเราตั้งใจ เนี่ยรีดขา ใครไม่อยากน่องใหญ่ใครไม่อยากน่องใหญ่ ใครไม่อยากน่องใหญ่คะยกมือขึ้นใครไม่อยากน่องใหญ่ ถ้าเราร่างกายแข็งแรงเราก็ไม่ต้องการหมอใช่ไหมคะ โยกไปเลย โพธิสุตตุ สาธุสาธุ ยกค่ะ บางคนถ้านอนอยู่ก็ยกขึ้นบน ข้างฝาโซฟาก็ได้เนาะ จะบินเหรอวีวีจะบินยืดค่ะยืดขา สำหรับคนที่ปวดขาทำแบบนี้เลยนะคะ โอ้กับปัญหา ไม่ยอม ใช่ไหมคะ ได้แขนขาเรียวเอวขอด อยากให้หุ่นเป็นแบบนี้ใช่ไหม ต้องอย่าลืม อยากให้เอวขอดก็ต้องบิดไปเลย สำหรับคนที่รักสุขภาพไปเลยค่ะ พี่ตายมีคนมองเขาคนที่เขาอยู่ เขาจะขึ้น หน้าบ้านมีคนมอง โอ้โห ไปแล้วค่ะอย่าลืมไปทำดูนะเพื่อนนะ สุขภาพแข็งแรงมีชัยไปกว่าครึ่งเอวนาลุง แขนสลัดแขนสลัดขาไปเลยอย่าลืมไปทำนะเพื่อนๆอย่าลืมไปทำนะคะออกกำลังกายในบ้านนี่แหละไม่ต้องไปเปลืองที่ฟิตเนส ใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยไปเลย